คลิปนี้ห้ามพลาดจริงๆนะครับ เมื่อวานผมอธิบายเรื่องของพลังงาน ซึ่งเป็นสิ่งไร้รูป สร้างสิ่งที่มีรูป ก็คือเวลาเราใช้จิตของเราเนี่ย สร้างพลังงานเหมือนตอนที่กำเนิดโลกบิ๊กแบงพลังงานกับการสั่นสะเทือน หรือแม้จะเป็นลองไปติดตามเรื่องคลิปในการที่เราบอกรักข้าวหรือด่าข้าว ข้าวมีผลต่างกัน ดังนั้นพลังงานเนี่ยมีผลต่อวัตถุ มีผลต่อสิ่งที่มีมวลนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาฝึกในเรื่องของการใช้จิตของเรานะครับ ที่เข้าสู่สภาวะว่างสภาวะรู้เนี่ยเป็นสภาวะที่เราเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติมีพลัง พลังที่ว่าคือพลังงาน เพราะว่าสภาพของจิตคือเอ่อคือสิ่งที่ไร้รูป เราอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มีรูปรูปร่าง อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเคสของลูก อันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าคุณต้องเชื่อก่อน ถ้าคุณยังไม่เชื่อคุณข้ามไปก่อนได้เลย เพราะยังไงถ้าสุดท้ายแล้วคุณไม่ได้เชื่อและไม่ได้อินกับสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้ตอนต้น คุณไม่สามารถทำได้อยู่ดี เพราะสุดท้ายความรู้สึกของคุณไม่สามารถหลอกกันได้นะครับ ดังนั้นวันนี้ เวลาของคุณมาถึงเมื่อไหร่ที่คุณอินและคุณเชื่อ คุณก็ดำเนินตามไปตามนั้นได้เลยครับ สิ่งที่ผมอยากจะแชร์คือเกี่ยวกับเรื่องลูกของผมนะครับอพอดีตัวผมเนี่ย ช่วงที่ผมมีลูกคือเป็น timing ที่เหมาะสม เป็นช่วงเวลาที่ผมได้ฝึกจิตทำสมาธิพอดี ผมรู้สึกว่าในระยะเวลาก่อนที่เขาจะมาเกิดตอนที่เขาอยู่ในท้องคุณแม่แฟนของผมนะครับ เขาคือของขวัญของผม ผมรักเขามาก ผมรู้สึกว่า รู้สึกดีมีความสุขที่จะมีเขา รู้สึกว่าเขาจะทำให้ชีวิตผมมีความสุขในการเติมเต็ม ผมรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณในการที่เขาจะเกิดมาเป็นลูกผม ไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ที่รู้สึกว่าเกิดมาทำไม ฉันจะต้องเสียเงินเสียทองให้เขามากมาย แต่ผมกลับรู้สึกว่าผมมีความสุขจากการได้ให้ และประกอบกับแฟนผมก็เป็นคนที่เขามีความสุขในชีวิตอยู่แล้ว เป็นคนที่คือเขาเกิดมาด้วยความที่ว่าเขาไม่ค่อยเครียดอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีความทุกข์ ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือผมมีความสุข แฟนผมมีความสุข พลังงานไร้รูปในตัวผมเนี่ยก็คือความรู้สึกของผมนะครับ เป็นพลังงานสั่นสะเทือนไปถึงลูก ทันทีที่ลูกเกิดออกมานะครับ เชื่อไหมว่านี่จะครบหนึ่งปีแล้ว คือผมอยากจะมาแชร์โดยประสบการณ์ส่วนตัวว่าลูกผมเนี่ย น่ารักมากนะครับ หน้าตาเนี่ย ตอนเกิดมาใหม่ๆเนี่ยตัวผิวแบบ คล้ำนะครับ แล้วก็ดูแบบไม่สมบูรณ์แข็งแรง แต่ระยะเวลาผ่านไปเขาขาวขึ้น เขาดูรูปหล่อขึ้นไปไหนก็มีแต่คนรักคนชอบและเขาก็เลี้ยงง่ายมากนะครับ ร้องแค่ตอนกินนม ตอนหิว ตอนนอน แล้วก็งอแงแบบมีเหตุผลแบบเด็กที่เป็นทั่วไปทุกครั้ง ดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณอยากจะ เปลี่ยนแปลงสิ่งรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นมีลูกไม่น่ารักอยากจะเปลี่ยนแปลงคนที่เขารู้สึกว่าเราเขาไม่น่ารักกับเรา สิ่งที่คุณต้องทำอย่างแรกคือคุณต้องเชื่อในเรื่องของพลังงานก่อนว่าพลังงานสั่นสะเทือนส่งไปหาสิ่งที่เป็นวัตถุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันที คุณสังเกตเลยว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยกูลูกเกิดมาทำไม ลูกคุณจะดื้อกับคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่า ลูกคุณไม่น่ารัก ลูกคุณก็จะไม่น่ารักกับคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณส่งออกไปเนี่ยส่งถึงคนรอบข้าง และเขาเป็นไปตามที่คุณรู้สึกเสมอครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองเอาไปทำดูครับ ชอบไม่ชอบบอกได้ครับ บ๊ายบาย